อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวเชลซีไฟเขียวนิวคาสเซิลเปิดศึกแมนยูล่าตัวคริสเตียน พูลิซิชลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by 345 Sport ก็เหลืออีกไม่กี่สัปดาห์แล้วครับตลาดซื้อขายนะครับในฟุตบอลยุโรปก็จะปิดตัวลงครับสำหรับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับถึงตอนนี้หลายๆทีมแทบจะปิดบัญชีการซื้อขายไปแล้วครับแต่มีอยู่3ทีมนะครับที่ตลาดซื้อขายของพวกเขายังคงคึกคักนะครับก็ประกอบไปด้วยเชลซีครับที่มีเจ้าของรายใหม่อย่างทอดโบลี่นะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากครับที่ต้องการนักเตะรายใหม่เหลือเกินณเวลานี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้สักทีครับอีกหนึ่งทีมก็คือนิวคาสเซิลนะครับทีมเศรษฐีใหม่ที่ฤดูกาลนี้พวกเขาตั้ง status ต่างออกไปนะครับกลายเป็นทีมมหาเศรษฐีครับแต่ทว่ายังไม่สามารถใช้เงินได้นะครับรอจนกว่าจะมีรายรับจึงจะสามารถใช้เงินของเจ้าของรายใหม่ได้ในฤดูกาลหน้านั่นเองครับโดยถึงตอนนี้ครับพลพรรคสาลิกาดงนะครับก็เป็นหนึ่งทีมครับที่กำลังจะเจรจาซื้อขายกับสิงโตน้ำมันครามเชลซีครับในรายของคอนเนอร์คาราเกอร์นะครับมิดฟิลด์รูปหล่อพ่อรวยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ครับแต่ก็มีรายงานว่านิวคาสเซิลเนี่ยต้องการได้ตัวมาร่วมทีมครับเท่านั้นยังไม่พอครับนิวคาสเซิลยังให้ความสนใจนะครับนักเตะของเชลซีอีกหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นคริสเตียน พูลิซิชนะครับรายนี้ก็มีรายงานว่าสาลิกาดงพร้อมจะดึงตัวมาร่วมทีมในรูปแบบการยืมตัวนะครับพร้อมกับมีออปชั่นซื้อขาดถ้าเกิดทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจด้วยครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับนิวคาสเซิลยังให้ความสนใจบรรดานักเตะของเชลซีอีกมากมายนะครับไล่ตั้งแต่ฮาคิมซีเยกครับเป็นเพลย์เมคเกอร์ในตำแหน่งปีกขวาครับรวมไปถึงกองกลางอย่างคลัมฮัสซันโอดอยนะครับและก็เทรโวชาโลบาครับกองหลังดาวรุ่งนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวสำรองในทีมเชลซีทั้งสิ้นเลยครับนอกเหนือนักเตะจากเชลซีแล้วนะครับก็จะมีเจ้าเปโดรครับจากวัตฟอร์ดนะครับก็คาดว่าจะมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ในเร็วๆนี้ครับหลังจากที่ข้อเสนอครั้งแรกนะครับราวๆ20 ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีก3ล้านปอนด์เนี่ยถูกวัตฟอร์ดปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ว่ามีรายงานครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยพร้อมที่จะ up ข้อเสนอครั้งนี้นะครับในการยื่นไปท้าบทามเจ้าเปโดรครั้งที่2ครับหลังจากที่ครั้งแรกเนี่ยจำนวนเงิน20ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีก3ล้านปอนด์เนี่ยถูกวัตฟอร์ดปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยครับในขณะที่คริสเตียน พูลิซิชครับที่เชลซีดูเหมือนว่าจะไฟเขียวให้หาต้นสังกัดใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานออดๆแอดๆมาโดยตลอดนะครับพอกลับมาก็ไม่สามารถเค้นฟอร์มได้เหมือนกับช่วงตอน peak ๆที่อยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับแต่ดูเหมือนว่าดีกรีของคริสเตียน พูลิซิชครับจะหาทีมใหม่ได้ไม่ยากนะครับเพราะว่ามีรายงานตามมาเลยครับว่าทีมจอมเปิดกระสอบอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเรียกได้ว่าสุ่ม random มีข่าวกับนักเตะไม่เว้นแต่ละวันนะครับก็ตกเป็นข่าวกับคริสเตียน พูลิซิชเหมือนกันครับเรียกได้ว่าเป็นทีมสายแจมไปแล้วนะครับก็แมนยูเนี่ยตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะคว้าตัวแนวรุกอเมริกัน รายนี้ไปร่วมทีมเช่นเดียวกับนิวคาสเซิลครับโดยปีศาจแดงนะครับยังตกเป็นข่าวเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งงานนี้ก็ต้องทำสงครามกับนิวคาสเซิลซะแล้วนะครับในการคว้าตัวมิดฟิลด์ชาวอเมริกันอย่างคริสเตียน พูลิซิชไปร่วมทีมครับแถมเป้าหมายรายอื่นๆของแมนยูนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาคิมซีเยกและก็คาลัมฮัสซันโอดอยก็ยังตกเป็นข่าวกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลด้วยครับโดยตามรายงานจาก The Athletic นะครับสื่อดังจากแดนผู้ดีก็บอกว่าแมนยูเนี่ยต้องการยืมพูลิซิชครับไปร่วมทีมนะครับเพราะว่าพูลิซิชเนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของโทมัสทูเคิลไปแล้วนะครับเนื่องจากเชลซีเนี่ยคว้าแนวรุกริมเส้นรายใหม่อย่างราฮิมสเตอร์ลิงมาร่วมทีมนะครับนั่นทำให้สถานการณ์ของคริสเตียน พูลิซิชเนี่ยเข้าขั้นลำบากและก็หาโอกาสลงสนามยากเต็มทีครับทางออกก็คือการย้ายทีมนะครับเบื้องต้นก็น่าจะเป็นรูปแบบการยืมตัวถ้าเกิดทำผลงานได้ดีก็พร้อมที่จะเซ็นสัญญาถาวรต่อไปหลังจบฤดูกาลนี้ครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่มีแค่เพียงนิวคาสเซิลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่กำลังให้ความสนใจคริสเตียน พูลิซิชนะครับเพราะว่านอกเหนือจากประเทศอังกฤษก็ยังมีทีมในศึกลาลิกาสเปนครับที่ให้ความสนใจจ้องคริสเตียน พูลิซิชตาเป็นมันเหมือนกันนั่นก็คือแอตเลติโกมาดริดครับพลพรรคตราหมีแห่งศึกลาลิกาสเปนของเดียโกซิเมโอเน่นะครับก็มีรายงานจากฝั่งสเปนเช่นเดียวกันครับว่ากำลังให้ความสนใจคริสเตียน พูลิซิชครับหวังจะดึงมาผนึกกำลังกับพวกชูอัลเฟลิกซ์กองตวนกริสมันนะครับล่าแชมป์ลาลิกาในฤดูกาลนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าโอกาสที่มากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพราะว่ามีรายงานว่าคริสเตียน พูลิซิชเหมือนว่าจะมีความต้องการย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมากกว่าครับสำหรับผลงาน 3 ฤดูกาลของคริสเตียน พูลิซิชในสีเสื้อของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับไม่มีฤดูกาลไหนเลยครับที่เจ้าตัวออกสตาร์ตตัวจริงให้กับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับโดยฤดูกาลแรกนะครับ 2019-2020 ลงตัวจริงไป 19 เกมครับฤดูกาลต่อมา 2020-2021 ลงตัวจริงไป 18 เกมครับน้อยลงเรื่อยๆนะครับฤดูกาลล่าสุดคริสเตียน พูลิซิชลงตัวจริงไปเพียงแค่ 13 เกมเท่านั้นนะครับก็ต้องรอดูกันครับสถานการณ์ของคริสเตียน พูลิซิชนะครับย้ายแน่นะครับอยู่ที่ว่าจะไปไหนแมนเชสเตอร์หรือว่านิวคาสเซิลหรือว่าย้ายไปนอกอังกฤษอย่างแอตเลติโกมาดริดต้องรอติดตามกันต่อไปครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้ 3 ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ